คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของการประกาศเจตนารมณ์วันต่อต้านคอร์รัปชันสากลกันบ้างนะคะโดยเช้าวันนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลได้เป็นประธานในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประจำปี 2568 นะคะภายใต้แนวคิด Hero of the Truth ร่วมหยุดคอร์รัปชันค่ะที่ Impact เมืองทองธานีพร้อมประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนนะคะว่ารัฐบาลค่ะจะต่อสู้กับการทุจริตทุกรูปแบบด้วยความเด็ดขาดไม่ประนีประนอมและจะไม่มีข้อยกเว้นให้กับผู้ที่บ่อนทำลายผลประโยชน์ของชาตินะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ชี้ค่ะว่าดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ CPI ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 107 ของโลกสะท้อนว่าเรายังมีจุดอ่อนที่ต้องเร่งแก้ไขค่ะรัฐบาลจึงตั้งเป้าไม่เพียงแก้ปัญหาแต่ว่าจะยกระดับมาตรฐานความโปร่งใสของประเทศให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะพร้อมกันนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรียังได้มอบนโยบายสำคัญ4ด้านค่ะในการขับเคลื่อนประเทศสู่ความโปร่งใสนะคะได้แก่สร้างระบบป้องกันการทุจริตที่เข้มแข็งและเห็นผลจริงค่ะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพงานรัฐเปิดข้อมูลให้ประชาชนได้เข้าถึงและตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนค่ะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโปร่งใสและก็เป็นธรรมกับทุกคนสุดท้ายนะคะส่งเสริมวัฒนธรรมความซื่อสัตย์และคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสอย่างจริงจังเพื่อให้คนทำดีมีความปลอดภัยนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังสั่งให้ทุกหน่วยงานจัดทำแผนเพิ่มคะแนน CPI ของประเทศโดยรัฐบาลค่ะจะติดตามผลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประเทศไทยสะอาดโปร่งใสและก็มีภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะท่านนายกเองก็กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือการต่อต้านคอร์รัปชันและย้ำเจตนารมณ์ของคนไทยนะคะว่าไม่ทำไม่ทนและไม่เฉยต่อการทุจริตก่อนที่จะร่วมเปิดสัญลักษณ์ Hero of the Truth เพื่อประกาศพลังร่วมกันในการหยุดคอร์รัปชันทุกรูปแบบอีกด้วยนะคะ